Headline said he's gonna shoot her. Sorry if you want the melody cuter, but if you listen and you're hearing the future. Lightning and rain, break down the walls and unlock these chains.
โอเค
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมรายการ GottyKung Channel อีกเช่นเคยนะครับโอเคครับวันนี้ผมจะมา cast เกม xshot อีกเช่นเคยนะครับคลิปต่อไปกะว่าจะเป็นพวก Unturned อะไรพวกนี้อะไรนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับ คนคนในแก๊ง My Friend ของเรานะครับทั้งสองคนนะครับคืออิงกับโอ๊คคนเดิมนะครับโอเคครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
โอ้
อ่ะเอื้อ
ย
เอ้ยโจ๊กไม่พูดสวัสดีบ้างวะ
เพิ่งเปิดตัวอะไรวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวค่อยเอือ
เอ้ย
ดับคู่ เหลืออิงคนเดียวแล้วอิงเอายังไงเอายังไง โอเคนะครับ
เดินมาที่
เต้นก่อนต้องเต้นก่อน
คลิปนี้ไม่เชิงนะครับไม่เชิงเก่ง เก่งกับคนไม่ได้มาเก่งกับบทแทนก็แล้วกันนะฮ่าฮ่า
ก็แพ้บ่อยเลยก็แพ้บ่อยเลยไม่เป็นไรหรอกแพ้บ่อยก็ไม่เป็นไรเรายังไม่ดังเว้ย คนดูไม่เท่าไหร่อ่ะไม่ต้องอาย
คนดูไม่เท่าไหร่คน subscribe สิบคนแล้ว
ไม่ใช่พอพอเห็นเราแพ้ใช่ไหมเห็นเราแพ้ก็ดูเยอะแยะ
ยิงเลือดเต็มแล้วไปเถอะ เก็บระเบิด
ต้องถือกระโปรงแมว
โอเคนะครับอ่า ลูกลูกโป่งน้ำ เอ๊ะปรับปรับเป็น
โปกแมวครับ มันคือกระโปรงม้า
ใครสนใจสปอนเซอร์ส่งมาได้นะครับ
สปอนเซอร์
โอ้จะมีเหรอสปอนเซอร์
เออโอ้จะมีเหรอ
ก็พูดไปเรื่อย
ในอนาคตอาจจะมี
ตอนนี้มัน
เฮ้ยถ้าเราแคสดีอาจจะมีก็ได้เว้ย
อืม เรื่องเรื่องตัดต่อก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะยากอะไรมากแต่ตัดต่อก็ไม่ไม่เชิงว่าเก่ง
ใช่
คอมค่อนข้างจะดีเลยอุ้ย
อ้าวไม่มีกล่อง โอ้โห
อุ้ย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 
ไปแค่นั้นแหละเด้อ
เมื่อกี้เห็นอะไรเยอะ
โหบาเลตทีนี้ดับหมดเลยนะน่ะ
มันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามันอยู่ห้าตัวเลยอะ
โอ้บาเลงบาเลตไปทีนี้ดับหมดเลยอะ
สู้ยังไงวะ แต่ถ้ามันยืนเรียงแถวกัน
มันยืนเรียงแถวกันด้วยนะเมื่อกี้เฮ้ยเซตผู้หญิงอะเนี่ยเซตเฟี้ยวอ่ะ
จะยืนเรียงแถว
อยากได้แต่เสียดายตัวละครเป็นตัวผู้ชาย
เป็นแหละ
แป๊บนึง
อ๋อเออใช่ไหม
เมื่อกี้มัวแต่เปิดตัว
โอเคนะมาตาเมื่อกี้มัวแต่เปิดตัวต้องอ่อนให้บอทหน่อย
พี่ก้อนขอของปืนหน่อยดี
ทามฟอร์เมอร์พี่เหรอ
เออ
ได้มายังไม่ได้เล่นเลย
โอ้โหไม่ได้เล่นอะไรหรอ ขอหน่อย
โอเคนะครับ เดี๋ยวพี่พี่เล่นก่อน
อ่ะ ไม่ให้นะไม่แบ่งนะ
เออเดี๋ยวพี่ให้ตาหน้าตาหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรก็
เอ๊ะทำไมยิงไม่ได้
อะไรจ้า
เดี๋ยวแล้ว ได้เว้ย
ตอนนี้มันจะอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วนะ
โอ้
ในใจ
ย
โอ้โห
แต่ใจเข้ามาดูโกะ
โอ้
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เกือบตายเองอะ เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยบอทไม่ไม่อ่อนให้เลย
เสียงดัง
โอ้สุดยอดเลยครับบอทเรา เฮ้ยยิงเก็บสี่แล้วอ่ะเพิ่งสองเอง เลือดสักแปดสิบก็ไม่ต้องละเก้าสิบ โอเคร้อยหนึ่งนะ
อ๋อ
พี่พ่อ
ตายห่าเลย
เอื้อ
เอ้ยโอ้โห
อะไรอ่ะแพ้บอดกันน่ะ อะไรเนี่ย
โอ้ไม่ได้แล้ว โอ้กากมากเลยเรา
พี่ก๊อตบอกแล้วให้ผมยืมปืน นะจ้างทานฟอร์เมอร์มาให้ผมเล่นด้วยนะ
เออตาหน้าเดี๋ยวพี่เอามาให้ตานี้พี่ต้องเก็บก่อน
เก็บด้วยนะ
เก็บให้หมดนะ
อืม
เก็บไม่หมดนะเอาพี่โอ้มายืนเต้นกันดีกว่าเดี๋ยวดู
เฮ้ยมาช่วยกันบ้าง
เอามาเล่นกันเล่นกัน เร็ว
ไปกว่า
ไปพี่โอ้มานี่แล้ววันนี้เต้น อย่าอย่าอย่าดูถูก
อุ้ย
ก๊อต
อิงอิงเรามาเก็บกล่องกันอิงมาเก็บกล่องเก็บกล่อง
อุ้ยค้างค้าง
กล่องไม่มีผมขอกี่กล่อง
เออเออได้ได้ได้
อุ้ยสามสาม
มีน้ำยาปลาไก่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอิง
เออ
เด็กๆไปน้อง
อีบาเลตกันโซเยสเป็ด
เฮ้ยบาเลตใครเอาเปล่า
ไหน
เฮ้ยไม่ใช่บาเลตดิ
ไหน
นี่มันปืนกีตาร์
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยใกล้ตาย
ไม่ต้องเก็บได้ด้วยเหรอ
หาชายแต่งซิป แม่อยากแต่งจุงไป <laughs> แต่ปักหลักไว้แล้วเราจะไม่หลงเชื่อใจผู้หญิง
พี่ก๊อตเดี๋ยวแต่งกับผมก็ได้เดี๋ยวรอผมเติมก่อน ไม่นานหรอก
เออ
ปืนทอง
เริ่มไม่กินแล้วนะ
อิงอิง อยู่ไหนอะ
ว่า
ไม่เก็บกล่องเหรอ อ้าว
ระเบิดไม่มี
ทำไมไม่มีกล่องอะ
มันไม่ดรอปอ่ะ
วางระเบิดวางระเบิด
เฮ้ยอู้ตาย ยิงไม่ทัน มันลงไปหาอิงแล้วลงไปแล้วอยู่ตรงฐานฐาน
ใจเย็นใจเย็น
โอเคมา
บอดรู้สึก
อัน เอื้อแพ้
เออ ไปก่อนบ๊ายบาย
โอ๊กโอ๊กโอ๊กเก็บเก็บปืนยิงเก็บปืนยิงเอ้ยค้างค้าง
โอ้ ยิงได้ไปเร็วไปเร็วพี่โอ๊ตไปเร็วไม่ต้องไปแล้วมันมา เร็วเร็วเร็ว
ไหน
เร็ว นั่นน่ะเออยิงดิ
อุ้ย
เออ โอ้โห
สุดยอด มา
พี่กอใช้โปรแกรมอะไรอัดอัดวะเป็น มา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 
ไหนมีคนถือระเบิด
อ่ะ
ใครเอาระเบิดมั้งครับ
มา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 โอ๊กมา
ขอระเบิดดิ
สกาเป็นไงวะ
ปากกาลัว
พอๆ Transformer แต่ Transformer แม่นยำมากกว่า
นี่นี่ก๊อฟต้องดูปืนนี้ดูบนหัว
เล่นอะไร
เนี่ยปืนตรงเนี้ย
โอ๊กเล่นอะไรปรึกษากันบ้างเหรอ
เล่นอะไรวะ ไม่แบ่งคิวมั่ง
เฮ้ยตาย แม่นเกินไปแล้วนี่แม่นเกินไปละ
อ้าวพี่โฟไม่ได้อยู่ผมด้วยเลย
ตาหน้าควักบาเลตมาเล่นต่อ
เด็กๆไปน้อง
เฮ
โอ๊กสองสอง้โอ๊ก
ย มีสองมีสองรู้รู้เห็นเห็น
โอ้
เอือตาย
เอ้า มันซ้อนสองอ่ะ
ไอ้ปืนกลดีๆอ่ะยืมหน่อยดิ เราไม่มีคนเหรอใช้แต่ปืนเนี่ย
ฮะ
เอ้ยลืมใส่
เออ อะไรนะพี่กอถ้าถ้ามันมันจะได้อะไรนะถ้าแต่งงานเนี่ย
จบ ได้พวก เอ เค นั่นแหละที่พี่อยากได้
ถาวรปะ
ไม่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 มีผลถาวร มีคน
อ๋อ
สามสิบกว่าวันอะ
โอ้ดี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  อยากได้อ่ะ แต่ยัง
เฮ้ยก๊อฟระวัง โอ้นอนหมดเลย เอ้ย เออไม่โดน
มีคนทักมีคนทักกาลีน่ามาว่ะหุบหน้าจอไปไม่ได้
ใคร
ไม่รู้อะน่าจะเป็นติว
เลย
ไม่ต้องหุบไม่ต้องหุบไม่ต้องหุบ
อืม ไม่แน่เป็นติวก็เป็นไอคิมอะ
ใครถือซีโฟก๊อตวางวางวางระเบิดวะเอ้า
อะ คลิปนานไม่ได้นะเร็วๆรีบๆทำให้มันจบๆกัน
แป๊บนึง
จะจบด้วยเราชนะหรือเราแพ้เรื่องมา
เรามารีบๆให้มันจบๆกัน ชนะดิ
อ่าได้ เดี๋ยวผมจะทำผิดแพ้
โอ้คุณเล่นไม่เก่งอย่าโอ้คุณเล่นไม่เก่งอย่าถามครับกินข้าวอยู่
มาหาข้ออ้างเออ
เอาโอ้โห นี่ไง
เอ้ย
มันโตล็อกหัวจากไกลเลยอะ ไม่มีลูกกระสุน
เดี๋ยวเราดู
อู้
โยกโชว์โหดอีกแล้วเอ้ย
เอ โว้ยลงโกแม่งอะ
ใครก็ได้เอาอะไรลงมาเล่นขอโทษด้วย
พี่กอใช้อะไรอ่ะ
ฮะ
ปืนพี่กอใช้ปืนอะไร ปืนก้อนอ่ะ
ปืนพก
เอ้า พี่ไม่เอาปืนออกมาเลย
เข้าใจนะ
คนเขามีของโหดหมดเลย
ไม่มีของก็โหดได้ โหดนะเอ้ย
ใช่
โอ้ยเกือบโดนกู
เออตายโอ้โห เดินเดินไปชนโอ๊กเฉยเมื่อกี้
เออ แล้วใครบอกให้แล้วใครบอกให้ถอยหลังมา
ไม่ถอยหลังเขาก็ตายสิ
ก็ไม่ต้องถอย
โอ๊กปืนเริ่มต้นเหรอ
ไม่เริ่มต้นนะ
อันนี้ไม่ต้องซื้อเอาแปดแปดสไตล์แล้วเราก็แพ้
โอ๊กเหลืออีกสอง
แพ้แล้ว ไม่ต้องเหลือสองหรอก
เอาอิง
รีบวางระเบิดไปไหน
ไม่ได้มาระเบิดเลยใช่ไหม
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เอาระเบิดมาให้พี่มา
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราคิวเอามา
เดี๋ยว
ระเบิดก็อยู่กับก้อนไง
เดี๋ยวคิวตรงโก
คิวเอาดูพี่โอคิวด้วย เอ้ยหกเยอะอยู่เยอะอยู่
ได้เก้าได้เก้าตายสี่ รู้สึกมีคนตามหลังมาเยอะมาก อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย นั่นแหละ
หัวไข่แตกครับ หัวแตกครับ
แล้วจะโอ้เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยเองอะ
เลือดเหลือร้อย
มันยิงไม่โดนเองเหรอ
ไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีตะลูอยู่ข้างหลังเขาเนี่ย วางวางเลยวางเลย
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
ผมขอคิวมั่ง
เดี๋ยวดักก่อน
แล้วแต่เลย
ดักก่อน
เหลือกี่ตัวสอง
ผมรู้มันอยู่ไหน
โผล่มาแล้ว เออ
อ้าว
เอาบนหัวพี่อะพี่โอ๊ค
ดึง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 
เอ็กจอดถ่ายคลิปอยู่จ้า
ใครเข้ามา
พี่เชน
ใครวะ
ได้ถ่ายคลิปอยู่จ้า
แฟนอิงเหรอ
แฟนอะไร อ๋อที่ผมบอกถ่ายคลิปอยู่นะ
ไม่ใช่มาถึงห้อง
เออผมคุยผมคุยแฟน
หมายถึงห้องรหัสอะไร
<laughs> มันจะหอมฉุย
อือ
ค้างค้าง
โอ้นะ เก้าเก้าอะไรไม่รู้เก้าเก้าแปดโอ้ไม่รู้ผม
พี่เปรมเหรอ
ตามเลย
พี่เปรมหรือใครทำไมไม่ได้ยินเสียงพูดเลย
พี่เต็ม
เต็ม
เอาเหรอ
โอ้ยพูดขนาดนี้ยังไม่เชื่อ
นึกว่าแฟนอิง
แต่ที่ผมบอกว่าไอ้นี่มัน
มาเก่งกับบอทเว้ย เออ
ซอสรหัสอะไรบอกพี่เปรมไป
แปดเอ้ยเก้าเก้าแปดศูนย์ ไม่ไม่ได้ยินเสียงพี่เปรมมันไม่รู้ทำไม
ผมได้ยินผมได้ยินพี่เต็มได้ยินผมไหม
ซอส ซอส
หื
หมุนหมุนหมุนหูฟังหมุนรูหูฟังหมุนบอกให้หมุน
ถ้าเกิดหมุนป่านนี้เขาคงถ้าเกิดเขาไม่ได้ยินเสียงพี่เปรมนะ เขาก็ไม่ได้ยินเสียงโอ๊กหรอก
เอาพี่เปรมเข้าเกมมาแล้ว
อยากกินมาม่าอย่าซ่ากับบอยแบนด์
อ้าวกูตาย
ปัง
ไม่รู้
นอ
เอ้า
โอ้ยมันยิงใส่เขา
มึงไปเติม
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วท่านไหนมันจะโหดวะเนี่ยโอ๊ค
เอื้อไม่ตายโอ้โหยิง
เอ้าอ้ว พี่เปรมยิง
เปรมจะรอดหรือไม่ เขาหยิบบาร์มาอย่างกล้าหาญ เลือดเหลือสิบเอ็ดพี่เปรมไปเอาระเบิดตรงบีก่อน
ไปเต้น
พี่เปรมไปเอาระเบิดก่อนระเบิดระเบิดอยู่ใกล้ๆพี่ ไปเอาระเบิดก่อน
เขามีดาบไททันด้วย
นึกแล้วถึงเพลง อ๋อเฮ้อ
เปิดเถอะ ระวัง
ไม่มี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 ใครพี่ไม่มีใคร
เดินไปเชื่อกูตาย ยิงยิงยิง
เอื้อ
เออ
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้พี่เปรมยิงตรงตรงตัวมันไม่เป็นไรเลยวะ
ไม่โดนยิงไม่โดน
ตรงตัวเลยนะ
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนอย่างนั้นอะ บอกแล้วบาบาเลตมันดีด
พี่เปรมเอาปืนมาแลกกันพี่เปรม
เฮ้ยพี่เปรมขอปืนพี่เปรมผมอยู่นี่ ถ้าหน้ามาเนี่ยเด็กพี่เปรม
ตามมาพักพวกของข้า
เออเฮ้ยตอนหน้าพี่ผมขอปืนกลชมพูดิ
เอ้ยเดี๋ยวไปกับกันก็ได้
หมัดกลผมไม่
เฮ้ย เฮ้ยไม่ตายเอื้อ
เฮ
อุ้ย้
ยเกือบโดนกูแล้วเมื่อกี้ก็เต็มไป
โอ้ยเด็กเด็ก คุ้มกันให้หน่อย
เอ้า ยิงไม่โดน
ใครมีซีโฟมาวางสิ
ระวังมีสอง
ผมนี่เยี่ยวเหนียวเลย
มีสองก๊อตมีสองข้างนอกมีสอง
อืมอืม
ไปเลย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เลือดเต็มแล้ว
ในซองมันวะ
มันอยู่ข้างหลัง
อะไรเนี่ยเวิร์กฮะ อะไร ใครเป็นใครเป็นคนถือระเบิดวะ
นี่แลกปืนหน่อย
ใครเป็นคนถือระเบิดอะไม่ใช่พี่นะ ใคร
ผม
ยิงยิงเป็นคนถือ
ยิงเหรอ
พี่เปรมไปกับผมพี่กรณ์ไปเอ้ยพี่โอไปกับพี่กรณ์ ถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะ
อ่ะฮะ
ครับถ่ายคลิปอยู่ครับ
เฮ้ยค้างค้างค้าง
เฮ้ย
เอ้ยใครยิงกันวะ
โอ้ยค้างเมื่อกี้อือเครื่องค้าง
ห้องหนึ่งจะยิงกูเลยเหรอ
ระวังเอือ ไอ้นี่มันแม่นจังวะไอ้ไอ้ไอ้ศูนย์แปดเนี่ย
บอทมันล็อกหัว
รอ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย
บอทมันโหด
อีซี่
อยู่ไหนวะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมกระตุกด้วยแหละ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เอาเอาเอ้ยยิงรับ
อะไรวะ เมื่อกี้นึกว่าวางระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ โหยิงยิงเอาระเบิดมาให้พี่ไหม
อยู่กับพี่เปรม
อยู่กับผมที่ไหน
พี่พี่เปรมเอาระเบิดมาให้ผมไหม
อยู่กับพี่เปรมระเบิด
เงียบ
ยิงตามพี่เปรมไปด้วย
ไม่เอาก็ได้วะ
รู้ พี่เจมบอกว่าเดี๋ยวพี่
ก็เราเคลียร์ฝั่งเนี้ยของเราถูกแล้ว
ขอวาง เต็มวางเลย
ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย
โม
พี่เปรม
มีคนเดินทางเดี๋ยว
เด็กเมื่อวานคืนเอ้ยเอ้ย
ลงลงแล้ว
มันเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืน
ระวังระวังศูนย์แปดศูนย์แปดระวัง
เออเป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนอย่ามาทำตัวเก่งกับพี่นะไอ้น้อง
เดี๋ยวก็โดนด่าหรอกพี่ก๊อต
อะไร
โดนคอมเมนต์ด่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็โดนคอมเมนต์ด่าหรอก
ปัง
อะไรพี่อดเก่งด้วยเออเก่ง
เป็นแค่เด็กเมื่อวานซืนอย่ามาทำตัวหือกับพี่ไอ้น้อง
เย้ชนะแล้ว
เป็นแค่เด็กเมื่อวานคืนอย่าทำนิสัยหื่นเดี๋ยวพี่
<laughs>
อ้าว ก๊อตก๊อตมา
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ขอปืนหน่อย
เอาระเบิดก๊อต
พี่เป
เอเ
ก๊อ
รม
ฮ้ยนั่นคนบ้าเฮ้ยเฮ้ยนั่นคนบ้าปีใน
ตมาเอาระเบิด
เฮ้ยถาวรเลยอ่ะพี่เปรม
คนตัดหญ้า
เย้อยากได้มั้งว่ะ
อืมอืม
แม่งไม่แม่นเลยวะ
พี่เปรมมาโกไหมเนี่ย แหนพี่มาลาดผม
เฮ้ยบอด บอดแม่ง ยิงต้องหลายนัดก่อนจะโดน
พี่เปรมกลับมาร้านปะเนี่ย
พี่เปรมมาเพื่อลาด
โอ้โห แม่งกระจายขนาดนั้น
Yes is bird อ้าว จำ
เอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เปรมตายตรงไหนอะ เออเอ้ยเอาฆ่าได้หลังหลอย
อีศูนย์แปดอีศูนย์แปดอีกแล้ว
ศูนย์แปด ศูนย์แปดล็อกหัว
เฮ้ยทำไมศูนย์แปดมันโหดจังเฮ้ยพี่เปรมศูนย์แปดมันโหดเกินไปไหม
มัน มันเป็นบอทมันเป็นบอทโอ๊กมันเป็นบอท
รู้
ให้มันกาดทุกตัวก็ไม่หนุกดิ
ไม่
อ้าวแล้วทำไมแพ้วะ
วางระเบิดไม่มันศูนย์แปดไปกู้
วางระเบิดมันกู้ไอ้ศูนย์แปดมันกู้
แล้วใครวางอ่ะอย่าเพิ่งวางสิ
พี่เองอะ
ใครพี่ ขอดูใกล้ๆก่อนพี่อยู่อยู่พี่เต็มหยุดหน่อยอ๋อ
อืมอืมอืม
ไอ้พี่เปรมเอาสีโฟมา
อย่าเพิ่งวางสิใจเย็นๆจ้าไอ้หนุ่ม
อยากกินมาม่าอย่าซ่ากับบอยแบนด์
ใจเย็นๆกันสิไอ้หนุ่ม
บอกแล้วอย่าซ่าอย่าซ่า
เออ
แพ้แพ้รอบนี้คือแพ้เลยนะเนี่ย
วาง
เดี๋ยวก็แพ้กันอีกทำไมแพ้บอดกันวะ
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งวางระเบิดกัน
หลบไว้หลบไว้
ว่า
หลบไว้วางระเบิดเสร็จแล้วเราก็อยู่ตรงนี้แหละรอดัก อุ้ย อีศูนย์แปดอีกแล้ว
เอ้า ตรงไหนวะ
เฮ้ยแม่นเกิน
วางเลยพี่วางเลย
แม่นเกิน
อยู่ตรงไหนโอ๊กโอ๊กไปกันตรงไหนวะ
มันมันมันอยู่ตรงลูกศรสีฟ้า
ข้างบนเลี้ยวขึ้นบันไดไปดิ นี่ เดี๋ยวตรงไปตรงไปพี่ก็ตรง
ข้างล่าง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 
เอา เย่ ตรงไปเลยตรงไป่เลย
แฮ มันช่างหอมฉุย
แล้วพี่เปรมทำอะไรมาน่ะ
พี่เปรมอยู่ไหนวะ
น่ะอยู่ตรง
พี่เปรมไม่มาระเบิดอ่ะพี่เปรม
เออ
ก็ถ้างั้นเราต้องข้ามมาก่อนศูนย์สี่
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
ยอะไร
โอ้อะไรวะ
พี่เปร ม
พี่เปรมอยู่ไหนอะ
พี่เปรมอยู่
เอ้ยพี่เปรม อะไรอยู่เนี่ย
รู้สึกว่าเขาจะหายไป เนี่ย
เนี่ยนี่ เห็นโลก
ไม่วางระเบิดด้วยนะ
ว่าจับยาย
มุมมองบุคคลที่สาม อุ้ยโน งั้นขอคัดคลิปไปตาต่อไปเลยนะครับอะแฮมอะแฮมอ่ะ อย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับขออย่างหนึ่งนะ อย่าลืมกด ติดตามหรือ Subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ